ช้างเป็นสัตว์ใหญ่ คนทั่วไปมักมีความเชื่อว่าช้างเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ เป็นสัตว์มงคล เป็นสัตว์นำโชค แสดงถึงอำนาจบารมี สมัยโบราณ มีการใช้ช้างเป็นพาหนะในการทำศึกสงคราม และเป็นสัตว์คู่บุญบารมีของพระมหากษัตริย์ มีความเชื่อในแถบเอเชีย และเหล่าผู้นับถือศาสนาฮินดูว่า มีช้างเชือกหนึ่ง มีขนาดใหญ่มหึมา ชื่อช้างเอราวัณ เป็นช้างพาหนะของพระอินทร์ บทบาทและหน้าที่สำคัญคือ พาพระอินทร์ไปยังบนสวรรค์และโลกมนุษย์ เพื่อดูแลทุกสุขของชาวโลก และเป็นช้างศึกให้พระอินทร์ออกไปทำการรบกับพวกอสูรต่างๆ มีการบรรยายลักษณะของช้างเอราวัณไว้ อย่างพิสดารเกินกว่าที่จะจินตนาการว่า เป็นช้างเผือก 33 หัว แต่ละหัวมีงา 7 งา งาแต่ละงายาวถึง 4 ล้านวา งาแต่ละงามีสระบัว 7 สระ แต่ละสระมีดอกบัว 7 ดอก